ช้างน้อยเคนส์ ที่นี่ร้อนมากเลยและมีพายุทะเลทราย ช้างน้อยเคนส์และเจ้าลิงทิมจะเดินไปไหนกันนะ อะไรนะ่ะ ลองดูแผนที่ที่เตรียมมาสิ ทางนั้น เคนส์ดูทางนู้นสิ ป้ายชี้ไปที่น้ำเหรอ
Water.
น้ำ ใช่ใช่ไปกันเถอะ เดินไปตามป้ายเลย ถึงหรือยังนะ ทางนี้แหละเคนส์ ดูซิว่าเจ้าเคนส์กับเจ้าทิมอ่ะจะเดินไปเจออะไร มีรูปอะไรอยู่นะ อะไรนะ มีรูปอะไรอยู่บนนั้นบ้างนะ เรามาดูกัน นี่คืออะไรเด็กๆ boats เรือ ถูกต้องแล้ว B O A T แล้วนี่ล่ะอะไร train รถไฟ T R A I N รถไฟ ใช่เก่งมากแล้วนี่ล่ะมันคืออะไร bus รถบัส B U S รถบัส ใช่แล้วเก่งจริงๆ water น้ำ W A T E R แปลว่าน้ำ ลองกดปุ่มนั้นสิ อ๋อมันเปิดออกแล้ว
อ๋อ นั่นที่ไหนอะ
ติดตามต่อไปนะว่าเจ้าช้างน้อยเคนส์ วันนี้เราจะมารู้จักกับสีต่างๆผ่านเจ้าลูกบอลพวกนี้กันนะ ลูกที่หนึ่งสองสามสี่ห้า แต่ทำไมเจ้าลูกบอลพวกนี้มันเป็นสีขาวหมดเลยล่ะ อ๋อ เรามาทาสีให้มันกันดีมา เอาละนะ งั้นเรามาเริ่มจากลูกบอลสีที่หนึ่งก่อนเลย พวกเธอคิดว่าเป็นสีอะไร ใส่จนเต็มแล้วนะไปสีที่สอง ใส่จนเต็มเลย ไปสีที่สาม เติมสีลูกบอลให้เต็มเลย ต่อไป ไปสีที่สี่ พวกเธอรู้ไหมนะว่ามันคือสีอะไร จะรู้หรือเปล่า ต่อไป สีที่ห้า ลูกบอลห้าลูก ระบายสีหมดแล้ว เอาละนะ เก็บสีทั้งหมดขึ้นไปก่อนเก็บสีที่หนึ่งสองสามสี่ห้า อะมีลูกบอลออกมาจากถ้วยต่างๆด้วย เริ่มจากสีแรกกันเลย เอาละนะ เรามาเรียนกับเจ้าช้างน้อยเคนส์เลย เฮ้ย เอ้ารับนะ โอ้เจ้าเคนรับไว้แล้ว ลูกบอลสีแดงนั่นเองออกมาเยอะแยะเลย พวกเธอรู้จักสีแดงกันไหมต่อไปนะ สีอะไรดี มาเลือกกันเลยอ่ะสีส้ม วิ มีลูกบอลสีส้มออกมามากมาย เยอะแยะไปหมดเลยต่อไปนะ สีที่สาม สีเหลืองเจ้าเคนรับไว้แล้ว ปุ้มโอ้โห ลูกบอลสีเหลืองออกมามากมายเลยต่อไปนะสีที่สี่ อ๋อสีอะไรดีย้อนไปเลย ย้อนสีเขียวมาแล้ว โอ้ ลูกบอลสีเขียวออกมามากมายเลย ลูกบอลเยอะแยะไปหมดเอาละนะสีสุดท้าย สีอะไร สีน้ำเงิน เจ้าเคนรับไว้แล้วโอ้ ลูกบอลสีน้ำเงินออกมามากมายไปหมดเลยสนุกจังเลยวันนี้เย้ บาย ว้าว สวัสดีฉันชื่อช้างน้อยเคนส์ วันนี้เรามาเรียนเรื่องรูปทรงและสีต่างๆ สี่เหลี่ยมเห็นมีสี่เหลี่ยม ไม้คทาวิเศษ เย้ ลงไปสิสี่เหลี่ยมลงไป โอ้สี่เหลี่ยมออกมาเต็มเลย ยิปปี้ สี่เหลี่ยมสีแดงมันเยอะมากจริงๆ สีแดง อืม เคนต้องหารูปดาว ดาว ใช้ไม้คทาวิเศษอีกครั้งหนึ่ง เย้ หืมลงไปเจ้ารูปดาว เขย่ากล่องหน่อย ว้าว รูปดาวสีเขียวออกมาเต็มเลย สีเขียว ว้าว เคนต้องหาสี่เหลี่ยมผืนผ้า สี่เหลี่ยมผืนผ้า ใช้ไม้คทาวิเศษอีกสิ ลงไปเลยเจ้าสี่เหลี่ยมผืนผ้า เขย่าเขย่า วี สี่เหลี่ยมผืนผ้าสีน้ำเงินออกมาเยอะแยะไปหมดเลย สีน้ำเงิน ต่อไปนะ ต้องหาวงกลม วงกลม ใช้ไม้คทาวิเศษ เจ้าวงกลม ลงไปในกล่อง เขย่าเขย่า ลงไปเจ้าวงกลม ยิปปี้ วงกลมสีชมพูออกมาเยอะแยะเลย สีชมพู ว้าว คราวนี้ต้องหาสามเหลี่ยมนะ สามเหลี่ยม ใช้ไม้คทาวิเศษอีกครั้ง ลงไป ลงไปเจ้าสามเหลี่ยม เขย่าเขย่า ยิปปี้ สามเหลี่ยมสีเหลืองเยอะแยะไปหมด สีเหลือง บาย โอ้ เสียงกริ่งร้องดัง ใครมานะ สวัสดี ฉันชื่อช้างน้อยเคนส์วันนี้เรามาย้อนเวลาด้วยเครื่อง Time Machine กัน ว้าว มันคืออะไรเนี่ย มาดูกัน มันคือเครื่องย้อนเวลา อู้ มาลองใช้กันดีกว่า ฉันจะเปิดเครื่องมันยังไงนะ ลองขยับตรงนี้ดู โอ้ มันเกิดอะไรขึ้น โอ้ไม่
ฮะ
โอ้ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ยนั่นถ้ำใช่ไหม ไปดูกันดีกว่า นั่นมันรูปมือนี่ ระบายสีข้างในไปเลย ไปดูรูปอื่นๆข้างในดีกว่า รูปคนกระท่อม ระบายสีคนกัน รูปช้าง กระท่อม มาระบายสีข้างในกันให้เต็ม รูปบัว ฉันชอบระบายสีหืม ฉันหิวมากเลย นี่มันอร่อยจริงๆนะ อืม เฮ้ยเธอจะไปไหนอะอืม หืม โอ้ไม่ ฉันกลับไปที่เครื่องย้อนเวลานะฉันอยากกลับบ้านแล้ว
สวัสดีเคน
สวัสดีฉันชื่อช้างน้อยเคนสวัสดีเบอร์ดี้วันนี้เราจะไปหาสมบัติกัน ภารกิจของวันนี้ ว้าว เธออยู่ที่นี่ สะพาน ป่า ทะเล ยอดเขา เกาะสมบัติ ใช่แล้ว รีบไปเอารถดีกว่า รถยนต์ รีบขับไปกันเลย เย้ เคนขับรถข้ามสะพาน วี ฮะเคนไปเจอรถบิ๊กฟุตรถบิ๊กฟุต เคนขับรถบิ๊กฟุต เย้ ล้อมันใหญ่มากเลย วี เคนไปเจอเรือแล้ว เรือ รีบกระโดดขึ้นเรือ เคนขับเรือไปเรื่อยๆ วิ่ง เคนไปเจอเฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์ เคนกระโดดขึ้นเฮลิคอปเตอร์ วิ่ง เคนขับเฮลิคอปเตอร์ได้ด้วย ว้าว นั่นฉันเกือบจะถึงแล้ว ไปกันเลย มาถึงแล้ว ในที่สุดก็เจอ เคนเปิดหีบสมบัติ เจอเครื่องบิน ว้าว bye bye เคนตามหากล้วย สวัสดี ฉันชื่อช้างน้อยเคนวันนี้เรามาหากล้วยกันเถอะ ภารกิจของวันนี้ ขอบคุณนะ ตามหากล้วย เคนจะออกไปตามหากล้วย เคนเจอลีโอเพื่อนของเขาแล้ว
สวัสดี
สวัสดีลีโอ กล้วยเหรอ ไม่ใช่
แอปเปิ้ล
แอปเปิ้ล เคนกินแอปเปิ้ล
เย้
ไปก่อนนะ bye
เคน
เคนไปเจอโมโม สวัสดีโมโม
สวัสดี
นี่กล้วยเหรอ อืมอืมอืม
มันคือส้ม
ส้ม bye bye
บ๊ายบาย
เคนจะออกไปตามหาต้นกล้วย นั่นคือกล้วยใช่ไหม เคนเจอกับจิม
สวัสดีเคน
สวัสดีจิม กล้วยใช่ไหม
อืม กล้วย
ว้าว ในที่สุดเจ้าช้างเคนก็เจอกล้วย
เย
เย้้ อร่อย
บายบายเ
บ๊ายบาย แอปเปิลส้ม กล้วย ภารกิจวันนี้สำเร็จแล้ว อย่าลืม subscribe และดูวิดีโออื่นๆนะ ช้างน้อยเคนส์